พิธาบอกมีลุงไม่มีเราไอ้พรรคอื่นๆเขาก็พูดเหมือนกันตอนนี้บอกจะเก็บลุงไว้ทั้งสองคน พอพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจครั้งเสร็จ บอกจะเก็บลูกไว้ทั้งสองคน พี่น้องประชาชนจะยอมไม่ยอม แล้วจะเลือกตั้งไปกันทำไมรัฐบาลแห่งชาติที่เขาพยายามจัดตั้งกันอยู่เนี่ย มันจะสู้ ฝ่ายค้านของประชาชนได้ยังไงใช่ไหมครับพี่น้องงาน ทำงานได้มากกว่ารัฐบาลแห่งชาติบ้าบออะไรนั่นแน่นอน
เราคือผู้ขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ขออภัยนะคะไม่มีเครื่องเสียงค่ะ
ปกติที่อื่น เวลาฝนตก เขาต้องหนาวเหน็บกัน ทำไมมาที่เขาชะเมาแล้วมันอบอุ่นอย่างนี้ บรรยากาศแบบเดิมๆบรรยากาศแห่งความหวัง ที่พวกเราเคยมีร่วมกันมา ก่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคม เราหาเสียกับพี่น้องชาวระยองไว้ว่า มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง สามเดือนผ่านไป ยังเหมือนเดิมครับพี่น้อง ไอตอนที่ลงมาที่ระยองผมบอกมีลุงไม่มีเรา ไอ้พรรคอื่นๆเขาก็พูดเหมือนกันอ้าวพิธาบอกมีลุงไม่มีเรา พรรคอื่นเขาก็บอกว่ามีลุงไม่เหมือนเรา ตอนนี้บอกจะเก็บลุงไว้ทั้งสองคน ไอ้ตอนก่อนเลือกตั้งอ่ะ ก็บอกไว้ว่ามีลุงไม่เหมือนเราเหมือนผม พอพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจครั้งเสร็จ บอกจะเก็บลูกไว้ทั้งสองคน พี่น้องประชาชนจะยอมไม่ยอม เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่ตอบว่าไม่ยอม แต่ในใจยังถามอยู่ว่า แล้วจะเลือกตั้งไปกันทำไม อยากได้ใครชี้มาเลย และอยากได้ใครชี้มาหน่อยสิ พี่น้องชาวระยองห้ามหมดหวังโดยเด็ดขาด สิบ กันยายนนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อม พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยอิจฉาคนระยองกันทั้งหมดแล้วรู้ตัวบ้างหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกอยากเลือกตั้งซ่อมกันทั้งประเทศแล้ว คราวนี้ ไม่ออมมือให้แล้ว ตรงนี้ว่า ไอ้รัฐบาลแห่งชาติอะไรเนี่ย ไอ้รัฐบาลแห่งชาติที่เขาพยายามจัดตั้งกันอยู่เนี่ย มันจะสู้ ฝ่ายค้านของประชาชนได้ยังไงใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าลืมบรรยากาศแบบนี้ ให้เป็นฝ่ายค้านแต่เป็นฝ่ายค้านของประชาชน ฝ่ายค้านที่มีประชาชนอยู่ข้างๆทำงาน ทำงานได้มากกว่ารัฐบาลแห่งชาติบ้าบออะไรนั่นแน่นอน บาดง เพราะฉะนั้นจากวันนี้ ถึงสิบกันยายน วันที่เราลงคะแนนเสียง พี่น้องชาวเขาชะเมา เจอพิธาอีกนับอีกเป็นสิบสิบครั้งแน่นอน วันนี้พี่น้องประชาชนกลับบ้าน พักผ่อน อาบน้ำอุ่นๆ กินยาเตรียมไว้ เหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวัน เรามาทำให้คนไทยทั้งประเทศอิจฉาที่ได้มีโอกาสไปเลือกตั้งกันอีกหนึ่งครั้ง แล้วพาโยพงศธร เข้าสภาเอาให้ถล่มทลายกันไปเลยพี่น้องแล้วไว้เจอกันวันนี้ขอบคุณมากครับกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดถึงทุกคนมากๆเลยขอบคุณมากครับ
ทุกคนคะ กันยา
กายโย
กันยา
กายโย
กันยา
กายโยเอาดังๆเอาดังๆกันยา กันยา
กายโย ฝากด้วยนะคะส่งคุณโยเข้าสภาพาพิธากลับไปกลับไปอยู่กับประชาชนถ้าเขาไม่มีที่ว่างให้เราเราจะอยู่กับประชาชนดีใจเข้าไว้แกลงคำชะเมาเรามาแน่ฉันเชื่อ